สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับวันนี้เราอยู่กับโปเกมอน TCG การ์ดจริงนะครับเมื่อวานเนี่ยเราได้ดู ของระดับ SR HR UR ของ ชุดจู่โจมครั้งเดียวไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาดูของจู่โจมต่อเนื่องกันอีกเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวโปเกมอนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวโปเกมอนนะครับก็จะมี6ตัวเหมือนกับชุดจู่โจมครั้งเดียวเลยครับแต่ว่าจะมีวิกินี่อามากาเออร์ชิฟู น้องแมลงพืชนี่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็เอ็มเพลแล้วก็เนคอสมานะครับซึ่งทั้ง6ตัวนี้หลักๆเนี่ยผมว่าน่าจะใช้เกือบทั้งหมดนี้เลยนะครับยกเว้นเจ้าเนคอสมาดูจะ ภาษีน้อยสุดนะครับสำหรับทุกตัวนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยทุกตัวในที่ผมพูดมาเนี่ยไอในรูปนี้นะ5ตัวเนี่ยมันมี deck อยู่แล้วนะครับส่วนเนคอสมายังไม่เห็น deck นะครับแต่เนคอสมาก็ไม่ใช่ว่ากระจอกนะครับเพราะว่าเนคอสมาเนี่ยใช้3จี้ตี101ก็จริงแต่ว่ามันถ้าใส่จี้พิเศษลงไปเนี่ยมันจะตีได้ถึง220นะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างจะตีแรงมากๆนะครับถือว่าถ้าใครเอาไปเล่นเนี่ยผมว่าน่าจะมีลุ้นนะครับแต่ถ้าจะให้มันเก่งจริงๆเนี่ยมันน่าจะอยู่ใน format Asia Regulation น่าจะเก่งนะครับสำหรับเนคอสมาตัวนี้นะครับเพราะว่าจะมีน้องปลาหมึกบ้างมีอาโกโยงมีอะไรที่แบบสามารถชาร์จจี้ได้นะครับก็ทำให้มันสามารถโจมตีได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพียงแค่ติดจี้พิเศษไม่ว่าจะเป็นจี้วีคหรือว่าจะเป็นจี้ ดอก็ได้หรือว่าจะเป็นจี้พลังจิตที่โดนตีแล้วเจ็บ20ก็ได้เหมือนกันครับได้หมดนะครับผมเลยคิดว่าเนคอสมาเนี่ยน่าจะไปอยู่ในformat Asia Regulation นะครับน่าจะเก่งนะครับโอเค หลังจากที่ตัว monster แล้วก็จะไปกันที่ตัว Trainer SR นะครับวันนี้คลิปเราก็จะไปเร็วๆหน่อยผมว่ามันน่าจะกระชับกระชับหน่อยก็น่าจะดีนะครับ Trainer SR เนี่ยผมบอกเลยว่าเท่าที่ลองเล่นมาแล้วในออนไลน์นะครับ โมมินะครับตัวขวาสุดตัวที่เป็นยิม ผมไม่รู้ว่าน้องแกเป็นอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ในเกมภาคไหนสักภาคนึงอ่ะ โมมิเนี่ยถือว่าเป็นใบที่ได้ใช้มากที่สุดนะครับผมคิดว่าโมมิเนี่ยในบรรดา3ลูกนี้นะโมมิน่าจะมีราคามากสุดนะครับส่วนความสามารถของแต่ละคนนะครับไอ้ มัสตาร์ดนะครับก็ต้องใช้ตอนเหลือใบเดียวแล้วก็ใช้เสร็จปุ๊บหา ขุดเรียกว่าขุดดีกว่าขุดโปเกมอนประเภทโจมตีต่อเนื่องจากในหลุมขึ้นมาวางบน bench นะครับแล้วก็จั่วการ์ด5ใบนะครับแต่ต้องใช้เป็นใบสุดท้ายของมือนะครับส่วนคอนี่นะครับคอนี่เนี่ยจั่วการ์ดให้เต็มมือ6นะครับก็ถือว่าก็ใช้ได้แหละถ้า การ์ดจั่วมันไม่มีแล้วนะแต่ตอนนี้โอ้โหมีทั้งสัตว์ Professor มีทั้งมานีมีทั้งอะไรผมว่าไม่น่าจะถึงตัวคอเน่ได้ง่ายๆนะครับส่วนโมมิเนี่ย ใช้แล้วสามารถ heal โปเกมอนตัวหนึ่งให้ heal โปเกมอนทั้งกระดานเลยที่เจ็บอยู่นะครับแต่ว่าไอตัวที่ heal เนี่ยจะต้องมีจี้ติดอยู่ด้วยนะพอ heal เสร็จปุ๊บเนี่ยให้ถอดจี้ทิ้งไปนะครับแต่ว่า มันจะมี deck เล่นแบบเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น deck พืช deck เหล็กอะไรพวกนี้ครับเขาเล่นโมมิกันเต็มไปหมดเลยนะครับผมคิดว่าใบนี้น่าจะมีราคาสูงสุด สำหรับเทรนเนอร์3ใบนี้นะครับประมาณนี้ต่อมานะครับใบ ต่อไปก็จะเป็นพวกลุงและ HR เนี่ย เรียกได้ว่าน่าจะคุ้มค่าทั้ง3ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น อูลาโอสนะครับโจมตีต่อเนื่องนะครับอันนี้คือแบบได้ใช้แน่ๆจี้เดียวตี30นะครับแต่ถ้า turn นี้ขึ้นจากบน bench มาตำแหน่งต่อสู้เนี่ยมันจะบวกอีก120เป็น150นะครับแล้วก็ใส่3จี้ตี120 2เป้านะครับสำหรับอูลาโอสนะครับแล้วก็ตัวอามากานะครับมันไม่ติดability ของฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือสมมุติว่าเขาใช้ ability เพื่อติดพิษติดอะไรพวกนี้ก็คือจะไม่ติดนะครับจะงอแงไม่ติดนะครับส่วนถ้าล่างของมันเนี่ยใช้3จี้ตี240นะครับแล้วก็ เธอน่าจะตีไม่ได้ก็ขึ้นลงนะครับแต่ว่าความเจ๋งของอามากาก็คือมันถอยฟรีนะครับอันนี้คือเจ๋งจริง คือตอนแรกอะคิดว่ามันไม่เก่งแต่พอมันถอยฟรีปุ๊บผมเลยคิดว่าเอ้ยอย่างนี้เล่นได้อย่างนี้เล่นได้นะครับมันจะมีเจ้าระฆังตัวหนึ่งอะสามารถย้ายจี้ได้นะครับย้ายจี้เหล็กไปมาได้ผมคิดว่าเจ้าอามากาเนี่ยน่าจะมี deck แน่นอนนะครับส่วนตัวขวาสุดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับวิกินี่วีนะครับน่าจะเรียกว่ามีคนต้องการเยอะมากนะครับท่าแรกติดจี้ในหลุมนะครับเอาจี้ไฟในหลุมมาติดได้3ใบตามใจชอบนะครับส่วนท่าที่2เนี่ยใส่2จี้ตี100นะครับและถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นโปเกมอนประเภท V นะครับจะโจมตีแรงขึ้นอีก120นะครับเป็น220นะครับซึ่งมันก็พอดีคำอ่ะคือเวลเดอร์ปุ๊บแล้วก็ตีนะครับง่ายๆนะครับหรือว่าจะเสียบ2 turn แล้วก็เสียบจี้ turn แรกเสียบจี้ turn 2แล้วก็บอสลาก เจ้าซาเชียนมาตบก็เป็นเรื่องปกตินะครับประมาณนี้สำหรับตัว วิทินี่ VMAX นะครับต่อมา อันนี้แหละ ถือว่าเป็นช็อตเด็ดของอันนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าบล็อกนี้นะครับนอกจากจะมีเจ้าปลาหมึกที่น่าจะถ้าให้เรียงกันระหว่าง3ใบทองนี้นะครับผมว่า Energy น่าจะ ไม่ใช่เรียกว่าปลาหมึกน่าจะถูกสุดผมว่าปลาหมึกน่าจะถูกสุดนะเพราะว่าปลาหมึกมันไม่เท่เท่าเฮลกาแต่ว่ามันก็เป็นปลาหมึก shiny นะ ปลาหมึก shiny นะครับไม่ใช่ปลาหมึกอะไรวะ ปลาหมึก shiny นะแล้วก็ มาเป็นจี้นะครับแล้วผมว่าสุดท้ายน่าจะเป็น Level Ball นะครับ Level Ball เนี่ยผมคิดว่าน่าจะแพงที่สุด แพงเป็นหนึ่งในใบแพงบล็อกนี้แน่นอนเมื่อกี้มีโมมิมี Level Ball อ่ะแล้วผมคิดว่าหลังจากนี้ก็เป็น Alternate Art ซึ่ง Alternate Art เนี่ยผมว่ายังไง ไอ้เจ้าตัว หมีโจมตีต่อเนื่องเนี่ยยังไงก็แพงสุดนะครับมาดูกันเลยดีกว่า Alternate Art นะครับ Alternate Art เนี่ยผมบอกเลยว่า ชุดนี้เนี่ยดูสวยทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น m p e l V นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอูราโอสร่าง V ร่าง V Max มันดูเท่ไปหมด ยิ่งร่าง V Max นี่คือแบบโคตรเท่ คือเท่มากนะครับ ผมคิดว่า Alternate Art ชุดนี้น่าจะแพงกว่าชุดที่แล้วนะครับ ซึ่งถ้ารวมๆการ์ดที่แพงๆใน ชุดนี้ทั้งหมดนะ ผมว่าน่าจะมีนี่เจ้าก็จะมี วิกตินี่ V SR นะครับ ผมว่าน่าจะแพง นะ เพราะว่า มันสวยนะครับ แล้วก็มันมี deck เล่นนะครับ แล้วก็อามากา V นะครับแล้วก็น่าจะแพงอูราโอส V นะครับ แล้วก็เจ้า แมลงเนี่ยน้องแมลงมีหนวดเนี่ยผมว่าน่าจะใช้หลาย deck นะครับ เพราะว่าความสามารถมันดีมากนะครับ น่าจะแพง แล้วก็เนี่ยสี่ใบนี้น่าจะแพงเอ็มเปลผมว่าน่าจะเฉยๆนะครับ ต่อมาเนี่ยไอเทนเนอร์เนี่ยโมมิเนี่ยแพงแน่นอนนะครับ แล้วก็วิทินี่วีลุงเนี่ยแพงแน่นอนโหเนี่ยไอสามใบเนี้ยแพงแน่ๆแต่ว่ายังไม่แพงมาก เลเวลบอลนี่สุดๆเลย ผมว่า 2,000 up นะ คิดว่า 2,000 up ไอ Energy นี่น่าจะพันกว่านะครับไอนี่น่าจะประมาณ 800-900 นะครับไอตัว ปลาหมึกนะก็แล้วแต่อันนี้ยังไม่รู้ราคานะ คือผมมาวิคิดไว้ก่อนว่าน่าจะประมาณนี้ ส่วนไอ้พวกเนี้ย คือผมเห็นเหมือนไต้หวันน่ะมันเปิดได้ยากมากไอตัว Alternate Art ไอ Uraos VMAX เนี่ยผมว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณ 4-5,000 ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ซื้อบล็อกใหม่นะครับ หรือว่ายังไม่ได้ pre-order นะครับ ก็สามารถซื้อเข้ามาที่เพจของเราได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่ขึ้นไว้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันศุกร์เนี่ย น่าจะได้บล็อกมาเปิดแล้ว ผมก็น่าจะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู rate อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า rate มันออกยังไงอะไรยังไงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ